ขีดมาสองคนเลยอะ
สาว
เน็ตหนูคือแบบทุกวันนี้ก็เน็ตคือระยำมากเลยนะทุกคนมันไม่ดีจริงๆ
เออ
สวัสดีครับพี่เฮ้ยเอาจริงดิ เต้าบาส ใช่เหรอ
ใช่ครับ นี
ใช่เหรอมัน่ใช่เหรอไอ้เต้า คุณเพชรสวัสดีค่ะใช่ครับพี่ลืมผมเหรอไม่ใช่ไม่ลืมแต่แบบว่า เป็นพี่เป็นน้องจริงดิใช่เหรอมันใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ
เอ้า
ไม่น่าใช่นะ
ใช่ครับ
ไม่น่าใช่นะแบบเนี้ย ต้นแบบนี้มันไม่น่าจะใช่นะ
เฮ้ยเมื่อวานกูบอกว่า
ทุกคนคะย้ายประเทศกันไหม
กูบอกว่าอะไรวะอายุเท่าไหร่วะ
คือแพรกดเข้ากลุ่มย้ายประเทศก็เถอะแล้วมันกดเขาไม่ได้อะเสียใจมาก แต่แบบวิตอนอะ ใครจะย้ายประเทศก็เอาเราไปด้วยนะคะทุกคน
ย้ายประเทศคือยังไงวะ
ใช่ครับ
อ๋อ13จะ14
ไม่
อีก 1 เดือนวันเกิด
อยากเชื่อไม่เชื่อเลย เราโต
ผม
มากเลย
ครับ
ไม่น่าใช่อ่ะจริงๆ ขอบคุณคุณซีวีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะอีก1 เดือนวันเกิดผมครับจริงเหรอ
ย้ายออกไทยผมไปด้วย กูก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
เกิดเดือนมิถุนาเหรอวันที่เท่าไหร่วันที่ 3วันที่ 4วันที่4เหรอ
ไอ้เหี้ย
วันที่4เหรอ
ไป
เฮ้ย
ประเทศอื่นดีกว่า
จริงปะเนี่ย ว้าว
ไปสหรัฐอเมริกาดีกว่า
แล้วจะอายุเท่าไหร่นะ13หรือ14เฮ้ยไม่น่าใช่นะอยู่เนี่ยไม่น่าใช่นะ โอ้โห
ไอพร
เก็บมากแค่เพื่อนเฮ้ยแค่พี่แค่น้อง
เพื่อนกู เกาอยากได้คนเนี้ย เกาอยากได้คนเนี้ย
แค่คุยกันเฉยๆ
บอล
มันต่อมาคบกันแล้ว
เกาอยาก เกาอยากได้คนเนี้ย
14หรือ 40
บอล เกาอยากได้คนเนี้ย
คุณบอกว่าไม่มีอะไร ดีครับคุณสวยเฮ้ยคุณอภิสิทธิ์ เราเห็นคุณเข้ามาตั้งนานทำไมคุณเพิ่งพิมพ์คุย เฮ้ยเนี่ยข้อหาเนี้ย
มึงมาก่อนกูอีกเหรอ
ส่งมาเลยชิงช้า
มึงมาก่อนกูอีกเหรอ
รอเล่นดีครับ
เอ้าพี่บอยมาเหรอ
เขาชื่อ แพนนะเรียกกันเราก็ได้
สวัสดีครับ พี่บอย
ไปจริงๆแล้วนะครับโอเคเต้าบีมก็แบบไม่อยากจะพูดให้คาดหวังไม่อยากจะคาดหวังแล้วเราแบบ
บอ
พรุ่งนี้รออยู่นะ
ลเขาอยากได้คนเนี้ย
รอคนมาปาเพชรใส่หน้าอยู่นะ เต้าบารู้ไหมว่าเมื่อวานเขาล้างหน้าไป10 กว่ารอบอะ ติดจริง รู้สึกคุ้มมากรู้สึกแบบว่าอย่างน้อยก็คือคุ้ม คือแบบถ้าทาหน้าดำอะล้างหน้า2 รอบก็คือสะอาดละ เป็นล้านรอบก็คือไม่ออก
เราเขาอยากได้คนเนี้ยเพื่อนเขาอยากได้คนเนี้ย ใครวะ
ยอมนายเลยบาส
ไม่รู้
เออ หยอกหยอกครับอะไรครับเนี่ย ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าไม่ใช่ที่เนี่ยเป็นที่ที่เราสองคนพบรักกันไง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ฉันไม่เคยเชื่อใจ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ยืนยันว่าแค่เพียงแก สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่ที่น่าคุ้นจัง
แป๊บนึงนะ ทำอะไรวะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้เรามีอะไรคุยนะคะขอบคุณมากๆเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมไป follow IG นะ ใช่หรือเปล่านะ แล้วยังไงเป็นอย่างนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคน พรุ่งนี้อาจจะไม่ถึงชิงช้าค่ะ ไม่เป็นไรจะรอดูนะ เขาจะรอนะอยากกดวาร์ปไปเลยได้ไหมกดวาร์ปไปพรุ่งนี้เลย สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่ติดตามน่ารักจังเลย
โอ้ยกด warp โอเคครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยกด warp ครับเอากด warp แล้วกัน กด warp
เฮ้ย
อ่ะ ถือว่ากด warp กด warp บับเขาให้ซะง่าย
เนี่ยเธอ เฮ้ยรอบนี้ขับทันอะ ค้างเฮ้ยมันค้างอะหายค้างยังฮัลโหลทุกคนยังอยู่ไหมยังอยู่
เฮ้ยประเทศเปิดกี่โมงวะ ประเทศเปิดกี่โมงประเทศเปิดกี่โมงประเทศก็เปิดกี่โมง
เนี่ย เธอก็จีบเราได้ชิงช้าตลอดแหละ เธอก็ เนี่ยจีบเราขนาดเนี้ยเอาตัวเราไปเลยไป มาเอาไปเลยที่บ้าน
เฮ้ยกูไปจริงนะเว้ยอันนึงเก็บข้าวของ
เดี๋ยวเปิดเลยเราเปิดประตูหน้าต่างรอ เดี๋ยวเราเปิดประตูห้องเรารอนะปีนขึ้นมาเลย
ไปแล้วเว้ยเจอกันคนดู
เราอยู่ชั้นสองปีนขึ้นมาเลยชั้นสองมีระเบียงแล้วก็จะมีประตู
หยุด stream
ไม่ได้ล็อก
กูหยุด stream สัก 2 วันนะ
เข้ามาเลย <laughs> ล้อเล่น <laughs> เราปีนเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้ล็อกจริงๆไม่ได้ล็อกจริงๆปลดล็อกไว้ให้
ข้าวไง
โอเคปะแล้วแบบจบไลฟ์ปุ๊บเดี๋ยวปลดล็อกเลย
ข้าวกูข้าวก่อนประเทศ ก็เผื่อวันอื่นด้วย
ประตูมันจะแบบอยู่หลังม่านเห็นม่านเห็นม่านใช่ไหมเนี่ยก็คือเปิดม่านมาก็จะเจอประตู
ได้ป่ะ
นั่นแหละ
หยอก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 ไปแล้วครับพี่
ปีนเข้ามาเลยนะชั้นสองชั้นสอง
ไปแล้วครับพี่ กินข้าว
ปีนขึ้นมาไม่ยากหรอกถ้าแบบปีนจากข้างๆตึกข้างๆก็คือจะปีนขึ้นมาได้เลยใช่
กับ พ่อ
มันจะมีแบบทางขึ้นใช่ปะเออขึ้นมาแล้วก็จะปีนขึ้นมาได้เลยแบบ โยนเชือกแล้วก็แบบ
อืม
ไต่ขึ้นมา นี่
อืม อ่ะ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
ไม่คอนเทนต์อะจริงจัง
เฮ้ยเราไม่ใช่คนอย่างนั้น
หยอกหยอก
ไปแล้วครับกินข้าวก่อน กินข้าวกับพ่อแม่ โอเคครับยังไม่ได้ทานอะไรใช่ไหมกินข้าวให้อร่อยนะครับมีความสุขกับครอบครัวใช้เวลากับครอบครัวให้เยอะๆนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
อื ม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทำใจไม่ได้
เฮ้ยเรื่อง
ไม่ได้ใจว่า
อย่าหยอดเยอะ เชื่อกูสิ
ฮึบ
เรื่อง
เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้
อย่าเลยน้อง อย่าเลย
เคยได้ยินที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้อง
อดจ้า
อธิษฐานว่าอะไรหรอไม่ได้อธิษฐานกำลังไหว้อยู่
เบาๆนิดหน่อยแล้วกันเนาะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันไหมคะพี่อ้าวเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันเหรอคะเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยได้สิคะไปเลยไปเลย
เออจริงเหรอวะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวจะ เออพอดีว่าที่บ้านนี่พ่อกับแม่ชอบทานอะไรคะเดี๋ยวจะซื้อไปฝาก
ชอบทานกันแล้วก็ไปแล้วไปแล้วจ้าเจอกันเด้อ
<laughs> จะซื้อไปฝาก
<laughs> อย่าเล่นเยอะน้อง อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวตายคาหลัง ผัวเขาผัวมากระทืบให้เหี้ยตายนะมึงกูบอกให้ ตายได้นะง่ายๆผมเออ เอ้าประเทศไม่เปิดแล้ววะ